นะครับ
อ่ะนี่มีเรื่องของการโหวตจากแฟนๆนะจาก เว็บไซต์ของมาก้า
ครับ
จำนวน 120,000 คนปกติไม่เคยมีคนมาออกมาโหวตเยอะขนาดนี้นะ
อือฮึ
ครับเรื่องของที่สุดต่างๆนะครับ ปรากฏว่าแฟนๆเลือกนะนักเตะยอดเยี่ยมแห่งลาลีกาฤดูกาลนี้
อือฮึ
คาริมเบนเซม่า
อืม
ชนะเมสซี่นะครับคาริมเบนเซม่าเนี่ย ได้อันดับที่1นะครับอันดับ2เลโอเนลเมสซี่เบนเซม่าได้รับเสียงโหวตไป
ครับ
36% เมสซี่ 32% นะครับ
ห่างกันนิดหน่อย
แล้วก็ นักเตะที่เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับลูกาสโอกัมโปสของเซบีย่าเฮ้ยเล่นดีมากเล่นดีมาก
อืมอืม เล่นดีเล่นดีเล่นดี
ทั้งยิงทั้งเซฟ มีเกมหนึ่งก็คือเป็นคนยิงประตูขึ้นนำ
อ่า
แล้วท้ายเกมเนี่ยนะครับโกเจ็บโทมัสวาคิกเจ็บ แล้วก็เปลี่ยนครบละไปเป็นประตู
อ่า โอกัมโปสไปเป็นโก
ครับ
แล้วเซฟด้วย
เกมกับเอบามาโกดามิโตวิชขึ้นมามงโกของเอบาขึ้นมายิงไม่ใช่มงยิงลูคัสโอกัมโปสแม่งเซฟ
อ่า
นึกออกไหม
<laughs> คือโกมายิงแต่ไอ้นี่เป็นกองหน้าแม่งเซฟ <laughs> เออเออเออ
โกแม่งขึ้นมายิงแล้วกองหน้าเซฟ เนี่ยไม่คลาสสิกจริงๆ ก็เขาบอกว่านี่ยกให้เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในลาลิก้าฤดูกาลนี้
ครับ
รองลงมาก็เป็นแฟกลองเมนดี้นะครับ
อ่า
แล้วก็การเซ็นสัญญาที่แย่ที่สุดในฤดูกาลนี้ยกให้ลูก้าโยวิชนะครับ
เออจริง
<laughs> ยังไม่ต้องสงสัยนะครับ
คือไม่ใช่แค่เจ็บนะมันยังไปทำตัวอะไรก็ไม่รู้เละเทะไปหมด
แล้วก็ดาวรุ่งครับอายุต่ำกว่า21นะครับ
นะครับ ครับ
มาร์ตินโอเดกา
อ่า
อันนี้ถือว่าชัดเจนนะครับ
เอกฉันท์นะ
นักเตะสเปนที่ดีที่สุดในลาลีกา
เจราร์ดโมเรโน่เหรอ
เซฮิโอ รามอสครับ
อ๋อให้รามอส
ยกให้นะครับ
ยิงจุดโทษอย่างเดียวเลย
<laughs> แต่ว่าเกมรับเล่นดี
<laughs> อ่า
เทรนเนอร์ยอดเยี่ยมซีดีนซีดานนะครับ
ซีดาน ซีดาน
แล้วก็ทีมจอมเซอร์ไพรส์ทีมที่แบบเหนือความคาดหมายกรานาดา
อ่าได้ไปยูโรปาลีก
นะครับ ทีมที่น่าผิดหวังมากที่สุดเอสปันยอนครับ
ครับ
รองลงมาคือบาเลนเซีย
อ่า
บาเลนเซียนี่ทุเรศจริงนะ เห็นลูกสาวของ ปีเตอร์ลิมทวีตไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ชื่ออะไรนะอะไรวะ คิมลิมชื่อคิมลิมทวีตตอนที่โดนแฟนบาเลนเซียด่าว่ามึงบริหารทีมอะไรเงี้ยแม่งทวีตบอกเลยบอกว่า คือ มึงเข้าใจว่าคำว่าเป็นเจ้าของไหม หมายถึงว่ากูจะทำอะไรกับทีมก็ได้แล้วพวกมึงก็ไม่มีสิทธิ์พูด
โอ้โห <laughs> มันไม่ได้ไหม
คือนี่มึงแต่ว่าไม่เข้าใจวัฒนธรรมฟุตบอลแหละใช่ไหม
เออ คุณไม่ได้โอเคคุณเป็นเจ้าของเงินคุณเป็นเจ้าของสโมสรแต่สโมสรมันอยู่ได้เพราะแฟนบอล
อืม อืมอืม
แต่มันเป็นทีมของเมืองอ่ะ
ใช่
คือคุณจะมาใช้วิธีอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นมึงก็ไปอยู่ตัวคนเดียวเกิดคนแฟนบอลไม่สนับสนุนไม่
อืม อืม
support คุณแล้วคุณจะอยู่ได้ไง
ใช่นะครับ
มันไม่ใช่บริษัทนะเว้ย
ก็เนี่ยฮะก็แล้วก็ทีมก็แย่
เออ
แตกคอกับมาเซโน่ไล่มาเซโน่ออกอะไรอะไรก็เละเทะไปหมด
บาเลนเซียคือแบบไม่ได้เจ้าของที่ดีตอนได้ปีเตอร์ลิมมาคิดว่าจะดี
ใช่
อยู่ไปอยู่ไปก็ไม่เห็นจะสร้างสนามนูซามาเอสไอ้ไม่ไอ
ครับ อืม นูเมสซาย่า
เมสซาย่าเนี่ยให้มันเสร็จสักที
ไม่เสร็จนะครับ
จนถึงวันนี้มันก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหม
คิดว่าไม่เสร็จ
ก็คือยังกอง
ไม่มีข่าวเลย
เหมือนเดิม
ครับ
ไม่เข้าใจจริงๆว่า
ผมเคยไปเดินเล่นเนี่ยคุณหนุ่มก็เคยไปนะ
เคยไปเราเคยไปกันหลายครั้ง
ก็วันธรรมดาที่มันเป็นชั่วโมงทำงานอ่ะ
เออ
ก็ไม่เห็นมีใครเลย
เออ
ไม่มีใครสร้างไม่ใครเลย
คือช่วงที่ผมอยู่สเปนเราผมจำได้ว่าตอนนั้นน่ะมันมีข่าวเพราะว่าน่าจะเป็นช่วงที่ปีเตอร์ลิมเพิ่งเข้ามาเป็นเจ้าของไม่นาน
อ่า
เราจำได้ว่าเราเคยไปถ่ายสกู๊ปแล้วมันก็มีข่าวว่าตอนเนี้ยมันกำลังจะกลับมาดำเนินการนะสร้างให้มันเสร็จสักทีตอนนั้นก็คือปี
ครับ อืมอืม อืม
2013อ่ะ
ครับ ไม่เสร็จ
7 ปีแล้ว
ผมว่าซากราดาฟามิเลียแม่งเสร็จก่อน
เออซากราดาฟามิเลียอาจจะสร้างเสร็จก่อน
ครับ
นะฮะ
แล้วก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนี่แฟนๆโหวตนะอันนี้จากแฟนโหวตโอบลัก
กุกตัว อ๋อโอบลักเหรอ
ก็ให้โอบลักเก่งกว่าดีกว่านะครับชนะกุ๊กตัวแล้วก็
อืม แต่โอบลักก็ดีจริง
มิดฟิลด์ยอดเยี่ยมนะครับ top 3 กาเซมิโร่ซันติกาโซล่ามาร์ตินโอเดกา กาโซล่าเล่นดีมากเลยนะเหลือเชื่อจริงๆ
ไม่น่าเชื่อว่าคนที่เคยจะเกือบเสียชีวิตการค้าแข้งของตัวเองไปแล้วเนี่ยกลับมาเล่นฟุตบอลได้ขนาดนี้
อืม อืม อ่า ครับ
นะฮะ
แล้วก็กองหน้ายอดเยี่ยมนะครับ ก็ยังยกให้เป็นคาริมเบนเซม่า <laughs> นี่อาจจะเป็นเพราะว่า fan base อ่ะของมาก้าเนี่ย
เออ มันเป็นมาดริดไง
คือแฟนมาดริดไงเขาก็คงโหวตก็เอียงแหละ
เออ ก็เอียงเอียงแน่นอนเนี่ย
ค่อนข้างเอียงแหละนะครับ
เบนเซม่านี่จริงๆก็ผ่านช่วงเวลาทั้งดีและร้ายนะกับเรอัลมาดริดนะ
อ่า
มีบางปีนี่คือโดนด่าเละเทะเลยแบบโอ๊ยไปเถอะทีขายมันไปกระจอกไม่มีน้ำยา
ใช่ คิดได้ยังไงอะไรเงี้ย
เอออะไรเงี้ย
อ่ะเขาก็พิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเป็นกองหน้าที่
ใช่
world class
ใช่
นะครับ
Action แน่ อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe ช่อง YouTube The Red Wall Show ด้วยนะคะ ห้ามลืมนะ กดด้วย นี่